ถามว่าเราสวยไหมก็จะบอกว่าที่สุดที่สุดในปัตตภี ฉ่ำเวอร์เหมือนฉีดสเปรย์หน้าฉ่ำเลยจริงๆแบบหน้าเรามันตีมาจากข้างในค่ะมันฉ่ำมันเวอร์มันปังมันปัวโอเคมาจากนนทบุรี เออว่ะไม่มีเพื่อนที่มี energy แบบเราเลยอ่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาทำจิตอาสากันนะคะ ทุกคน ตอนนี้คือเหนื่อยมากค่ะ คือเพิ่งไปกวาดมาแล้วแบบ ร้อนมาก ใช่กวาดเยอะมาก คือแบบ เราทำคนเดียวไงคะทุกคน เรามันเป็นคนจิตอาสาเนาะเออ
ทั้งมหาลัย
<laughs> อุ้ยสวยจริง เออว่าเอามาทำ เออว่า
มันโดนแสงแล้วมันสวย
เอามาทำเป็น YouTube แล้วสวยนะ ยูทูบเบอร์อะ ถ้าถามว่าเราสวยไหมก็จะบอกว่าที่สุด ที่สุดในปัตตภี <laughs> เรามันเป็นคนแบบมั่นอกมั่นใจอยู่แล้ว
ขนาดย้อนแสงยังสวยเลย
โอ้คนคนมันสวยอ่ะคือแบบจะย้อนจะไม่ย้อนจะรับแสงอะไรมันก็คือสวย
ทำไมเพื่อนศิลปะหล่อ
สวย เออทำไมวันนี้เขาได้ใส่ชุดเอ่อทำไมวันนี้เขาได้ใส่
มาอบรมอบรม
อ๋อ
คนเอาผมขึ้นอะหลักฐานมีบอกว่าหลักฐานครบเลย
แต่ว่าเพื่อนศิลปะหล่อ
หน้าฉ่ำแบบฉ่ำเบอร์แบบว่าฉ่ำ glow แบบฉ่ำแบบฉ่ำเบอร์เบอร์เหมือนฉีดสเปรย์หน้าฉ่ำมาเลยแต่จริงๆแล้วแบบ
เปล่าเหงื่อออก
หน้าเรามันดีมาจากข้างในค่ะ มันฉ่ำมันเบอร์มันปังมันปัวโอเค เออว่ะไม่มีเพื่อนที่มี energy แบบเราเลยอ่ะ
ตอนนี้ยังไม่ค่อยมี มันร้อน
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะคุณโฟม
มาทำจิตอาสาค่ะ
ทำอะไรบ้างคะจิตอาสา
ก็กวาดกันแต่ละ
เก็บใบไม้กับกวาดใบไม้นะคะ ไม่มีขยะให้กวาดเลย ไม่มีขยะให้เก็บเลยก็คือมหาลัยสะอาดมากสะอาดว่าแล้วเราจะพาไปดูนะคะ ว่าเพื่อนเราเนี่ยมีว่าชื่อว่าอะไรบ้าง
ก็คือเพื่อนทำไปหมดแล้วนะคะเพื่อนทำไปหมดแล้ว
<laughs> ดูว่าเพื่อนชื่ออะไรบ้างคะคนนี้ชื่อว่าอะไรคะ
ชื่อมุกค่ะ
มาจากอะไรคะมาจากจังหวัดอะไร
ชุมพรค่ะ
ชุมพร
ฝึกเป็นยูทูบเบอร์
ต่อไปค่ะ ต่อไปค่ะ คนนี้ค่ะ ชื่อว่า
ชื่ออิงค่ะ
มาจาก จากสงขลาค่ะ สงขลานี่ค่ะ
ขอร้องอย่ามาตรงนี้
นั่นแหละค่ะทุกคน
มาแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะ หัวหน้าเขาเรียกว่าหัวหน้าอะไรนะคะ คนนี้เขาชื่อเขาเป็นอะไร ประธานอะไรนะ ประธานรุ่นเหรอ ประธานสาขาปะ
ประธานคณะ ประธานรุ่นประธานรุ่น
สาขาประธานรุ่นของสาขาภาษาอังกฤษนะคะ เรามาเจอกับเขาเลยค่ะ เขาคือ คุณ
โยเกิร์ตค่ะ
โยเกิร์ต มาจากจังหวัดอะไรคะ
นนทบุรีค่ะ
นนทบุรี
งงค่ะ ถ่ายวอล์กเหรอเนี่ย
ถ่ายเล่นเฉยๆ ไม่มีอะไรทำ <laughs> แค่นี้แหละค่ะทุกคน
เมมเต็ม
เราไม่มีอะไรทำละเพิ่งสามนาทีเอง ไปค่ะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ